น้องเล้ง สวัสดีครับผมพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
มาท่านบ่
พบปอกับบ่าวบรรยายเช่นเคยครับกับวันนี้อยู่กับ Orasa Tanasorn ครับ มาครับพี่น้องวันนี้ครับ
เดี๋ยวยังท่านได้ปู
กลับมาที่ สุรินทร์ครับผม นะครับ มา เพื่อผู้ใดสิมาน้ำกันวันนี้ครับมาตรงนี้เอาเร็ว เดี๋ยวฝากให้ตากล้องถือให้ครับ
เรายูทูบนอนอยู่นี่บัดนี้ผู้เพิ่นไปอยู่กับหลวงปู่สวง ไปกับขุมทรัพย์พญานาค
หนูหลีกให้ยายเขาปูผ้าก่อนลูกนี่น้อง
ก็เนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆนั่นแหละ
นั่นดอกไม้อะไร
ครับ เปิดไปยัง ถ่ายพอ
แกะได้ไหมล่ะ
ยังไม่แกะเลยนะแป๊บหนึ่ง กี่ทุ่มนะกี่อัน
หนูก็ไม่รู้
เก้าป่ะ
ฮะ
เก้าหรือเปล่า
เอาไม่เอาอ่ะ
2 4 6 7ก็ถ่ายพ่อดิไปถ่ายทูปเห็น
อืม
นะ 2 4 6 8 9นี่ใช่ไหม9 ดอกไหน หันไปหาใคร
มีหมอลำสิมาลง
มารับ
ขี้เกียจ
ถือรางวัลที่หนึ่ง นี่ครับผมมา เศร้าๆนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ดูพ่อนี่ ไปถ่ายทูปจะเห็นอะไรล่ะ
เห็นทูบไง
เนาะ
ก็พอมาจุดทูบก็ต้องให้เห็นทูบ
มือกล้องกระเด็นกำกับทุกขั้นตอนเลยพี่น้องโอ้ตายตาย
ไม่ได้กำกับสักหน่อย
มือกล้องเนี่ยไม่ได้เลย
ก็พ่อไม่ได้บอกตอนแรกหนูก็ทำตามที่หนูบอกตัวเอง
ถ่ายพ่อเลย มาครับพี่น้อง
ใส่ ก็ลืมใส่แล้ว ในกระป๋อง แม่
อืม นี่อันนี้ก่อนเอาอันนี้ ตั้งตรงนี้มาเลย จริงเราต้อง
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
เอาไม้ขาว <laughs> ตัวใหญ่
<laughs> ม้าลายอินเดีย
ถวายมาครับผมพี่น้อง นี่ครับหันมาดูกล้องนี้ กลมปุ๊บเลยตัวอ้วนมาก ในต่อไปก็เอาไทโก้ตัวใหญ่
มีคนถวายม้าก่อนนะ
นี่ไงพ่อหาแบบนี้ไม่มีมาอย่างเงี้ย
มีคนถวายมาก่อน
มาถ่ายอันเห็นมาเต้นยูทูบมาถ่ายมันสิดังหมดเนี่ย
หรือว่า โอ้มีหอดกล้วยหน่อยเนาะ เอางัวบ่นะครับ
ช้างตัวเล็กๆนะ
ถึก วันนี้3ตัวจะเอางัวหน่อยแล้วมาถวาย
นั่นไง พ่อ
<laughs> ไหน แต่
เลขน่ะ
มีช้างตัวเล็กด้วยเอาช้างเหรอช้างเลี้ยงยากเอาวัวดีกว่า <laughs> มาครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับแบบนี้
ได้เลขอะไร
ไม่อยากหนีว่าโทรตามลอตเตอรี่ให้
หืม ไปจะซื้อลอตเตอรี่
มาโลดมันก็เอาคือเก่าหั่นล่ะครับแม่
อู้
เอ้า เกือบดับ
อะไรของพ่อเนี่ย
เกือบดับแต่กลับมาได้
ถีบมันออกมาทำไม
ไม่ติด
ได้ยังเอ่ย
นี่ไงก็กำลังจุดธูปอยู่ นี่รอลุ้นจะตอบไปก่อนก็ได้
มาแล้ว
เดี๋ยว มาครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ลูกแรกได้หาแล้วครับ แล้วลูกที่สอง เอ้า
ห้า ห้าห้า
เอาเบิ้ลครับ
อ่ะห้าห้าอีกละ
ลอง ลวงให้ได้หาได้ครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เอาสองอันสองตัว
เอาสองตัวไหม
ตรงนี้ก็ห้า
โอ้อันนี้ เอาแล้วครับมาที่นี่ ว่ามามื้อนี้สิมามื้อใดครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง เออครับ หรือสิมา สัมภาษณ์อาจารย์ครับ <laughs> อ่า เออ อืม
จานป้อม
โอเคครับ นี่แฟมเพื่อหมานนะครับเพื่อหมานผู้ใดเบิ่งเอาเด้อโศกให้โศกมันเด้อ <laughs> อ๋อ โอ้งวดก่อน
ว่าเออเมื่อที่แล้วแล้วว่า
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว แน่นอน <laughs> อืม นี่ครับ ผู้ใด สุหมานนะครับผม <laughs>
เถือกว่าล่ะ
นี่ครับอันนี้คือศาลตานะครับผมเด้อพี่น้อง หลังจากที่เขามา น้ำกันนะครับ
เออ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลตาจันนะครับตาเซยายมีนะครับผม เด้อพี่น้อง เพื่อส่งมานะครับนี่บ้าปัญญาก็เอา มาไล่มาถวายนะครับผม
ปุกเลย ดูพุงดิ
รอบก่อนเราถวายไก่ไปแล้วนะครับนี่ไงรอบก่อนพ่อถวายไก่
ไก่ เดินไหนอ่ะ ไก่
ฮะนี่ไงสองคู่เนี่ยตัวเล็กเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวรอบนี้เขาสิหางัวหน่อยมาให้ตายายนะครับผม
นี่อัน นี้เล็กกว่าเหรอ
ใช่
อันนี้เล็กกว่า
แต่ลูกหลานโศกหมานอีกนะครับเซียว ไอ้ งัวหน่อยเนาะนั่นนิ่งๆเนาะ เดี๋ยวเอาวัวนะครับผมถ้าโศกขมานอีกนะครับ
โอ้ควายเลี้ยงกันเลยอะ
นี่ ร้านโศกโศกมันมาอีกก็สิเอางัวหน่อยเนาะมาถวายเนาะ ใช่ไหมหมูอ้วน
มีแต่ตัวเล็กๆอ่ะน่ารักมากเลย
ไปครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขถูกกันครับ